มีโอกาสได้มาแวะตลาดบึงหัวนาอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับ มาเบิ่งมาชมเบิ่งแม่ค้าเพิ่นขายหยังแน่นะครับนี่ครับ ทางนี้ก็แม่ค้าเราขายปลาขายผักเนาะแม่ค้าเนาะนี่ขายหน่อไม้ <laughs> ส่วนเรายก
บ่มักออกกล้อง
เรายกธงขาวอยู่แต่ว่าเราบ่ยอมแพ้ดอกเราไล่แมงวัน <laughs> ทางนี้กิโลนี่ครับเอาเลยครับนี่ครับลูกค้ากำลังเลือกพอดี เออกิโลนี่ขาดเท่าไรล่ะแม่ค้า
ปลาหลายเขาเนี่ย
สามสิบสิเอาอยู่
เท่าไรล่ะ
บ่ก่อนเป้า
ขาดเท่าไรล่ะเพิ่นว่า
ปลาสะเงงนี่ไอ้ พันกีบ
ห้าสิบพันกีบ
เจ้าขออนุญาตค่อยได้บ่เจ้าถ่ายค่อยนี่
โอ้ย ก็สิโปรโมทให้เนาะว่าอยากให้คนเห็นบ่ ว่าตลาดบ้านบึงหัวนามีแม่ค้าผู้ใดแน่เพิ่นขายหยังแน่สินะ
เออ มีกิโลใหญ่ไอ้
อ่าที่เราใหญ่ทั้งนี้ขายมะเกี้ยงมะม่วงเนาะ แม่ค้าทั้งนี้แล้วก็ซอยอย่างละซอยบงม่วงนี่ใจ
ไม่
ซอยบงม่วงแล้วสิตำมะม่วงกินพร้อม กินโซ่ให้ลูกค้าเบิ่งเจ้าก็ซอยหน่อไม้เนาะ
โดยโดย
อ่าขายหน่อไม้ขายไข่มดแดง ขายบักพริกนี่ อ่า นี่ครับตลาด
เท่าไร
บึงหัวนานะครับ ตลาดน้อยๆบ้านบึงหัวนานะครับ มาเท่าใดก็แวะเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ผักขี้ส้มขี้ขมก็ยังมีอยู่เด้อ เอาไปแกงใส่ปลาข้อน้อยข้อใหญ่ได้เบิดนี่แซ่บขนาดเลย
คมมาเซฟไอเอ้ย
อ่าไข่
อืม
ปลาไข่อันนั้นเนาะไข่มดแดง
ไข่ไข่มดแดง บ่ได้ตึง
ถาดเท่าใดล่ะแม่ค้า
ข้าวพันกีบ
จะไปแย่เองบ่
โดย
ว่าคือเก่งแท้ ไอ้ผัวไปแย่มาให้ <laughs> อืมจะไป
เจ้าของแม่เงี้ยเนาะไปปัวปัวจะให้แย่
ไปแย่ค่ะ
มดแดง
กลางคืนปัวบ่ให้แย่
ผัวแย่แต่กลางคืนบ่
เออให้แย่กลางคืน
โอ้ยังเว้นเนี่ยเมียไปแย่
เออ
ว้ายคือดีแต่ว่า
แดงเลยเมียแย่
โอ้เอาเอาสัน สิแม่นความเล่าล่ะผัวลำถนัดแย่แต่กลางคืน <coughs> นี่ครับ ปลาแห้งผักหวาน ปลานะครับนี่ครับ มีหลายอันหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มข้าวโพดหรือว่า <coughs> ปิ้งมันนะครับ นี่หลายอันหลายอย่างเนี่ยกินปลาก็มีสิขังอยู่ในขังอยู่ นี่ครับ นี่นี่นี่ทั้งนี้น้ำผึ้งบ่หรือยังนี่ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำผึ้งเหล้าขาววะนี่ โอ้ เอาตุกหนึ่งนี่ไปนี่จะไปบ่เป็นอยู่เนาะ
สามร้อยตกเตียง
สามารถตกเตียงบ่
เยอะเห็นบ่ได้ก็เต็มฟาดลงเตียง
ว้าย สั่งว่า <laughs> ตีนฟาดลงเตียงก็ดิ
โยมอยู่หันใจ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศเพิ่นพากันกินข้าวนะครับแม่ค้าช่วงเที่ยงพอดี
เอ้ย
หาเป็นตาแซ่บนะหอมหอม
มาซ่อนเรือจะค่อยดีกว่า
ตำบักหุ่งเพิ่นก็กินหอมขนาดเลยตำบักหุ่งบ่แม่นอยู่บ่
แกงหน่อไม้
แกงไม้แกงไม้
แกงหน่อไม้หอมปลาแดกกันซะนะ
เออ
โอ้ทั้งบุญ
แซ่บ
โอ้หอมมาแต่พุ่นบ่นึกว่าเป็นตำบังฮงทั้งพี่นะ
มาแล้วมากินน้ำเดียวเด้อ
อ่า
จะเอาปลาแดกนั่น
อ่าเชิญ
ป่าได้ได้ผู้ชม
ละแกงนะ
เชิญแซ่บครับเชิญแซ่บครับเป็นตาแซ่บด้วยครับนี่ครับเป็นหลายคนกินน้ำกัน
กินไหมกินไหม
อ่านี่คือตลาดบึงหัวหน้านะครับ
แม่
เมืองเซบังไฟ
แม่
แขวงคำม่วนแล้วครับนี่ครับแขวงคำม่วน
เจ้าสิซื้อ
เรือค่อยกว่า
เจ้าสิซื้อยังให้จะค่อยกินก็ซื้อ
<laughs> จักสิซื้อยังแหล้วครับมาซื้อปลาแดกเนาะเจ อันนี้กัน นี่เจผู้ดี
เอาเป๊ปซี่ขวดนึงก็ได้ไอ้
นี่นี่นี่
ปลาแดกปลาแดกอีมินเด้อ
ว้ายปลาแดกจะได้จิตบ้านเป็นจังซั่น
อีผู้ใดมินกระจกบังกอก
<laughs> นี่ครับคนแม่ค้าผู้สวยๆจมๆงามแล้วขายปลาแดกเด้อ
ขายปลาแดกจ้า
ขายปิ้งขายปิ้งปลาปิ้งปลาทูอาหารสำเร็จรูปพร้อมนี่
เออห่อหมุก
ห่อหมกก็มี
เออหมุกไข่มดแดงหมุกไข่มดแดง
นี่มา ไข่มดแดงมาไข่มดแดง
กินแต่ข้อยแข็ง
กินละค่อยเออโอ้ย <laughs> คือว่าหล่อนคักแท้ เออมันแม่นอีหลีบ่
แม่นแหละ
เอาไปกินนี่ไม่ว่าแข็งจะได้เอามาคืนได้ไปตองนั่น
แต่เพิงโซดก็มีแต่เพิงโซดนี่
นี่น้ำผึ้งสดก็มีครับ
แต่เพิงกูนอันนี้เพิงไม่ใช่กูนแต่ไม่ใช่กูน
อันนี้ หมกม่วงอันนี้รับหมกม่วงยังก่อนนี่แม่ค่ะ
ม่วงแก้มแดง
ม่วงเขียวแดงมันหวานอยู่บอกม่วงอันนี้
หวานหวานมะม่วงหวานเอาอีก
โอ้นี่ อ่ะ อ่ะคนล่าฝัน ชาแนล เด้อ คนล่าฝัน ชาแนล คนล่าฝันเด้อบ่แม่นคนล่าเด้อ บางคนว่าคนล่าฝันเด้อ คนล่าฝัน ชาแนล ครับ อ่า เข้าไปเบิ่งแต่สิเห็นนะเจ้าดอก อ่ามีโอกาสมาเบิ่งตลาดเที่ยวตลาดบ้านบึงหัวหน้าอีกกับทายอีกนะครับคลิป โอ้อันนี้ไม่กินนู่น บ่ผู้สาว สาวหน่อยแล้วขายไม่จีนู่นบ่ จีนู่นบ่หรือจูจี โอ้จีนู่นนี่ดีครับนี่ถาดเท่าไรละนั่ง ถาดละสิบพันโอ้นี่ครับขัวสุกเรียบร้อย พร้อมกินเลยนี่ บักมี่แนวไม่ใช่สีมักกับมี่ มักพริก ปลาแห้งได้นะครับปลาขาวแห้งปลาคอแห้ง จะปลาสดๆก็ได้ทั้งพี่ ปลาดุกปลาคอน้อยนี่โลละเจ็ดสิบพันนี่ แม่ค้าก็หิวข้าวช่วงนี้แม่ค้าก็เบาหลาย
แกงหน่อไม้กระถ้วยละสิบ
<coughs> เบาหลายบ่ได้แม่ค้าแล้วสิยังให้เพิ่นกำลังหิวข้าวอ่าถามหลายก็บ่ได้ดอก
กินข้าวเยอะ
หาเสื้อแซ่บเสื้อแซ่บ นี่น้ำผึ้งหลายนะครับมีทั้งตุกน้อยตุกใหญ่ครับนี่น้ำผึ้งนี่ นี่ปลาคอใหญ่ก็มี เขียด เขียดสมรักครับเขียดโม่ นี่ ปลาแห้งมีไข่มดแดงไข่ตรง ไข่ตรงไข่ฝามีเบิดนะในตลาดบึงหัวหน้าเฮา ทั้งพี่ทั้งแม่พี่แล้วก็ปิ้งกล้วยเนาะ ปิ้งกล้วยคือเก่าเนาะ นี่ครับมาได้ผู้ใดหิวก็ซื้อไปกินน้ำทางสบายอ่ากองละสิบพัน นะ ว่าละตัว นี่อย่างแน่น้ำมันนี่ของขายเบิดบ่ <coughs> ผักกระแยง
ใส่แกงหน่อไม้
ใส่แกงหน่อไม้นี่ครับ
อีหลอกอีลาย
อีลอกอีไล่มีละเด้อตลาดบ้านบึงหัวนา <coughs> เอ่อแขวงเวทีคำไส้เขาเนี่ยแหละครับเมืองเซบังไฟเนี่ยครับ
แม่ฝนตก
เอา
บ่มี
กันนี้แหละครับ เอานี่แหละบรรยากาศนะครับตลาดบ้านบึงหัวนามาตอนเห็นเรากำลังตั้งร้านใหม่ครับเดี๋ยวนี้ร้านเราจะเริ่มรุ่งเรื่องขึ้นแล้วครับ
เออลุงเรืองมาเด้อ
ขายดีขนาดตอนนี้ เห็นมองดูเปลือก
ฮะ
ก้อยแล้ว
เราจะจ่ายให้เรา เออ
เปลือกก้อยแล้วกองจานทาน
เราจะจ่ายให้
เราบ่ขายได้น้ำปั้น
เราเราจะจ่ายให้เราฮะ บอกเงินให้เจ้าเอ้า ฮะ เราจะจ่ายให้เจ้า ไปโดนสิจ่ายเออ
เรา เราบ่ได้ขายแต่น้ำอ้อย
จ่ายเด้อ เออ
เก่งปีใหม่
เด้อจีกล้วยก็มีเด้อนี่ไอ้เอ้ยมื้อนี้จ้ะ
ปิ้งกล้วยก็มีน้ำปั้นก็มีเด้อ
น้ำปั้นก็มีเป๊ปซี่ก็มีเด้
ปิ้งกล้วยก็มีเอาอันใดนี่ครับ
อ ครบทุกรส
ของเราพี่
อืม
มาได้นะครับอยู่ตลาด
มาอุดหนุนได้เด้อ
บึงหัวนานะครับเมืองเซบังไฟเฮา ของอะไรเราปิ้งกล้วยนะ
กล่องสิบพันกีบ
สิบพันกีบกินได้เลยเป็นบ่
กินได้เลยอ่ะ
อ่า นี่ครับ
ร้อนเลย
กินได้เลยกล้วยปิ้งเรา มัน เอาให้โชคให้หมานได้ไหมค่ะเอ้ย
จ้า
นี่ครับตลาดบรรยากาศตลาดบ้านบึงหัวนานะครับ เมืองเซบังไฟ อ่าเมือง เซบังไฟ แขวงคำม่วนนะครับ ผ่านมาเถอะได้กับแวะรีวิวให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งเสือนะครับนี่ครับ อยู่ติดกับถนนหมายเลขสิบสามนี่ครับ สิลงไปปากเซสิลงไปเซโนนะครับนี่ครับ ถนนเส้นนี้นะครับจากท่าแขกสิไปเซโน สิไปปากเซพุ่นละครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาจากเซโนนะครับ มาฮอดบ้านนาสะอาดอีกนะครับนี่ครับ บ้านนาสะอาดเป็นบ้านที่ใหญ่นะครับมีตลาดน้อยอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพากลับไปชมตลาดน้อยนะครับ เดี๋ยวพากลับไปเลยชมเมืองตลาดบ้านนาสะอาดกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับมีตลาด ครับ ตลาดขายเนื้อขายผักขายหยังนะครับมีสักครับ ตลาดบ้านนาสะอาด คือบรรยากาศนะครับตลาดบ้านนาสะอาดนะครับ ก่อนสิฮอดท่าแขกอยู่ประมาณยี่สิบสองโลนะครับประมาณยี่สิบสองโล นะครับ เริ่มไปแต่แม่ค้าขายเนื้อหมูพี่ละครับเนื้อหมูใหม่ๆสดๆงามๆเนาะแม่ค้า นี่ครับผู้ขายกับผู้จบผู้งาม <laughs> ขายโลละจะพันละแม่ค้า แปดสิบห้าพันนะครับเนื้อเนื้อสดๆใหม่ๆนะครับ ใหม่สดทุกวัน อาทิตย์เก่าเนี่ยแต่ผู้ขายนี่แหละ <laughs> หน้าหน้าเก่าอยู่นี่แหละอ่าเจ้าผู้จบผู้งามผู้ขายนี่ อ้าวให้โชคกันมาผู้ขายอาหารสดเพิ่นก็มีหลายนะครับมันมีแต่หมูเด้ มีในตู้แช่เพิ่นก็มีหลายครับ อ้าวให้โชคกันมาได้ไหมค่ะเอ้ย นี่ครับทั้งนี้ก็เนื้อหมูนะครับนี่ครับ เนื้อหมูคือกันทั้งนี้ก็ได้ทั้งแม่ค้าทั้งนี้ นี่ เนื้อหมูเนื้อหมูมาทางนี้เด้อแม่ค้าเป็นทางนี้อยู่ไกลแต่แม่ค้า <laughs> แม่ค้าผู้สาวเป็นจังอายบ่กล้ามานั่งเฝ้าใกล้แล้วอันหมุนลุยๆอยู่นี่เราบ่ขายเด้อ <laughs> อันหมุนลุยๆอยู่นี่เราขายแต่เนื้อหมูเด้อนี่ครับ ขายโลใดละแม่ค้า แปดสิบห้าพันคือกันเนาะเอาไปโชคให้หมานครับ โอ้มีปลาผมตัวนี้บ่มีแต่เนื้อหมูเด้อมีปลาผมเด้ออยู่ทางนี้ ครับ อ่ามาเบิ่งมุมทางนี้บัดนี้ มาเบิ่งมุมทางนี้
ได้บักไฟบักม่วงเด้อ
บักไฟบักม่วงเด้อ
จ้า
เออบักม่วงอีหยังล่ะบักม่วง
บักม่วงมันเด้อ
บัก บักม่วงมันเอา
น่าสะอาด
มาคือว่าม่วงมันบ่เป็นม่วงเจ้าติ <laughs> เอา
บักม่วงไม่เท่านี่ล่ะ
บักม่วงมันผัว
เอาไม่เอาเฮ็ดบ่ เอ็ดหอน
บ่แม่นเดี๋ยวเด้อ บักทั่วเล่าพุ่นนะครับมันใหญ่ๆมาละจักพันล่ะแม่ค้า
เฮ็ดก็มีบักทั่วก็มี มาละสามสิบพัน
สามสิบพันบักไฟเนาะบักไฟนะ
ไฟพวงละสิบ
บักไฟพวกละสิบพันนี่ครับมีละเด้อ
บักม่วงแล้วเลยมะม่วงแล้วเลยสิบห้าจ้า
บักม่วงร้อยสิบห้า
นอลาวเลยจ้า
หน่อไม้สดสดใหม่สด
ไม้สี่สิบ ทำไมสดสดสดร้อนๆเลย
ใหม่สดทุกวันเนาะแม่ค้าเนาะกสิเก่าเนี่ยแต่ผู้ขายนี่ล่ะเนาะ
เห็ดข้าวเด้อ
เออของใหม่สดทุกวัน
ของใหม่ๆสดๆเด้
เออแต่ว่าของเก่าสิเก่าเนี่ยแต่คนขายเท่านั้นล่ะผู้เก่า
อ
อ่า
คนน่ะคนเก่า คนเก่า
คนเก่าขายอยู่นี่ละนี่
เก้าของใหม่
อันนี้ คนเก่าแต่ของใหม่ตลอด อันนี้นอสารบ่
นอสารนอแข
นอสารนอแขมหนังเข้มก็มี อันใดมาเอาได้นี่ครับพี่ขนมประเภททอด เอ่อประเภททอดขนมกล้วยที่มันมาทางนี้ โอ้ สินค้าหลากหลายอย่างนี่ครับนี่ครับตลาดบ้านนาสะอาด มาทางนี้ก็ มีคือกันนะครับ สินค้ากับมีหลายหลายอย่างคือกันทางนี้ก็ได้ นี่ครับบรรยากาศตลาดบ้านนาสะอาดเด้อ อ่าทั้ง เมือง เมืองเซบังไฟครับ เมืองเซบังไฟ ทางจะไปท่าแขกนะครับ นี่ครับ ทั้งนี้ก็ขายทั้งเนื้อหมูทั้งผักทั้งหยังมีเบิดนะแม่ค้าเนาะ ขายหลายอย่างอันนี้ขึ้นเมืองเซบังไฟหรือขึ้นท่าแขกแล้วครับ
แหกอะไร
ขึ้นท่าแขกบ่โอ้ผมบอกผิดซะนะเอ่ออันนี้ตลาด
เชฟบังไฟ กลายไปนี่นะ
อืมตลาดบ้านนาสะอาดนี่ขึ้นเมืองท่าแขกนะครับเด้อบ่แม่นขึ้นเซบังไฟครับ ผมบอกผิด นี่ครับสินค้าเรามีโอ้ผักมีสีใบละลายครับนี่ครับ ผักบุ้งผักกะหล่ำผักกาด บักเขือบักแข้งบักนาวบัก ถั่วมีเบิดบักแตงหุง อ่าแถมมันยังมีข่าพร้อม โอ้ แต่แม่นแล่นไว้เนาะรถนี่ก็ได้ แม่ค้าอยู่นี่เราอมแต่ฝุ่นแล้วเนาะเจ้าเนาะ รถแล่นมาแต่ละคันเนี่ยรถนาง <laughs> เก็บฝุ่นแล้วเจ้า เหมือนสินค้าละหลายอันละอย่างได้แม่ค้าทั้งนี้ก็ได้บักสมบักเกี้ยง เอ่อบักแอปเปิ้ล บักไอ้มังแอลมังกรก็มี นี่แคนตาลูปแล้วก็ได้เนาะ แม่ค้า เอ้า นี่ครับขนมทอดแล้วก็มี นี่คือตลาดบ้านนาสะอาดนะครับเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่เจริญพอสมควรนะครับบ้านนาสะอาดนะครับ ร้านค้าสินค้ามีหลายอันหลายอย่างนะครับ ฝั่งนั้นก็มีขายกันนะครับ ครับ เป็นบ้านที่เจริญเติบพอสมควรอยู่ครับบ้านนี้ เอา ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาฮอดอีกแล้วตลาดน้อยบ้าน คำขี่ไก่นะครับ บ่แม่นคำขี่เป็ดบ่แม่นคำขี่ห่าน บ่แม่นคำขี่งัวบ่แม่นคำขี่ควายเด้อ บ้านคำขี่ไก่นะครับบ้านนี้เพิ่นมักแต่ เพิ่นมักคำแต่ขี่ไก่แม่นบ่
แม่
อ่าขี่แนวอื่นบ่คำละ อ่าคันขี่เป็ดขี่ห่านนี่บ่มักละ เออ นี่ครับ แม่ค้า ผู้เก่าอยู่นี่ละสวยๆงามๆนี่ละ
แม่แหละ
นี่แหละนี่ ลูกชายเราไปใส่บูบมานี่ <laughs> ลูกชายเจ้าไปใส่
คอยลง
อ่าลูกชายเจ้าเจ้าจะว่าลูกชายเจ้า
แล้วลูกชายคนมาตรการจังน้อยจังน้อย
แต่ลูกชายเจ้าทำงานการบ่
แม่แหละไปการใช่ไหมนี่
โอ้เราเป็นการเราเป็นการเป็นงานตัวนี้เรา เราไปมีเวียกเอ็ดอยู่เนาะ
ลูกชายผมเป็นบ่าวนะ
ลูกชายเป็นบ่าวล่ะ ลูกชายจักผัวจักลูกชายเราจักไผเป็นไผ <laughs> มามามื้อนี้ผู้งาม
ลูกชายโก้คนลูกชายสามคนหุ่น
มามื้อนี้ผู้งามขึ้นกว่าเก่าเนาะเจ้าเนาะ
ขอบใจเด้อ
โอ้ แต่ว่าเรามีลูกชายมีแฟนแล้วล่ะ เออแต่เราผู้งามอยู่ อยู่ตลาดบ้านคำขี้ไก่นี่ละผู้ใดอยากอุดหนุนลาบอยากมา เบิ่งมาเห็นลาบกับมาได้นะครับ นี่ครับไอ้เบิ่งบรรยากาศ การขายไก่กระท่อนะครับ เหลือ เป็ดกระท่อนี่ก็เหลือเป็ดกำพร้าตัวเดียว อ่า เออกระท่อนี่เก่งนี่ก็เหลือหลายตัวอยู่ เออเก่งนี่ก็เหลือหลายตัวอยู่ไก่นะครับ มาได้ครับเนี่ย ตลาดบ้านคำขี่ไก่เออ บ้านคำขี่เป็ดขี่ห่านเพิ่นก็บ่มักดอกซื้อบ้านก็ได้ คันว่าคำขี่ไก่น่ะคัก
มาซื้อน้ำช่วยคนแหน่เจ้าฮ้อนหัน้
โอ ยน้ำเขาก็กินมาบางหันน่ะ
อ่า
เนี่ย
ขายเนาะน้ำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซี่เนาะ
ไอ้บ่ว่าละอยากขายแต่ผมก็กินมาบางหัน เอา
หาขายขายเป็นน้อย
แต่ อะไรก็
เป็นน้อยคนหาข
เป็ดน้อยเนี่ยเจ้าก็มาขายบ่
จ้า
ขายตัวจังไหนล่ะนี่
โต
ตัวละ
โตละร้อย
ตัวละร้อย โอ้เอาไปเลี้ยงเนาะเป็ดแม่เบิด
ทองละร้อย
ว่าปลาเป็ดแม่เบิด ปลามันเหลือแต่เป็ดผู้ อันนี้อันนี้เป็ดเทพเนาะ อ๋อไก่กับเป็ดเอาอยู่ร่วมกันเลยตัวนี้ โอ้ เอานี่ครับมาได้นะครับบรรยากาศตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่นี่ มาได้ใดก็ต้องแวะเบิ่งจุเทือนะครับผ่านมาเท่าใดก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศการขายไก่ขายเป็ด ใส่เข่งไว้นะครับ นอกนั้นก็มีสินค้าอย่างอื่นก็มีอยู่ครับ ค้าในอื่นก็มีอยู่บักแตงบักเติง หมาก
ปูมักปางหวาน
บักปาง มีฮอดดอกกระเจียว
แม่นแหละ แม่นยัง
บักบวบบักม่วงบักพริกเอา มาได้ เอาใหม่เรามีสดๆในใหม่เนาะแม่ค่ะ
โดย
อ่าเก่าแน่แต่พัวมาขายนี่ละ ยันโอ้ปลาไหลเราก็มีด้วยครับเด้อนี่ หอยหน้าหอยจูบหอยขม นี่ ผู้ใดมักแกงหอย พักนี่ครับ ตลาดบ้านคำขี้ไก่ครับทางมาจากท่าแขกประมาณยี่สิบโลครับ ออกจากท่าแขกมา ก็จะเห็นเลยนะครับตลาด บ้านคำขี้ไก่นะครับตลาดน้อยๆอย่างนี้นะครับ ผู้ใดมากก็ต้องแวะเบิ่งแวะชมนะครับ เอา สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับ จะแม่นสำบายแม่ค้าทั้งนี้มีผู้ไม่เล็บตีนขูดเล็บไม่พร้อม
เด้ลูกสาวหลาคนนี้
ไป
งามบ่
น้อยก็งามคือแม่ละ
งามบ่อาย
เนอะ แม่ผู้งามปานนี้ลูกก็ต้องงามแล้วเนาะ
นี่มือกล้องนี่ลูก
แต่แม่ก็ยังปานผู้สาวเนาะแม่
เป็นบาท
แม่ ลูกจะคนเจ้า
สาม
ชายสอง
สายเบิร์ด
เนี่ยก็คือว่าอันนี้คือ
ลูกสาวลูกสาวเวียดลูกสาวหลาข่อยนี่
เนี่ย สามก็เป็นสี่อยู่ตัวสัตว์สี่ก็ลูกสาวตัวสัตว์
ลูกสาว
โอ้ แต่ไปเห็นย่าผู้หนึ่งย่าอยู่เมืองอัศพรเขาจะลูกสิบสองคนนะ
บ้านตะโกนได้สิบสี่คน
ฮะ
บ้านตะโกนได้สิบสองคน
ว่าอายุแล้วก็ว่าหลายได้สี่สิบกว่าปีนึงเลย
เออ
บาดข่อยว่าเจ้าบ่สร้างเวียกสร้างงานยังพากันเอาแต่ลูกกัน
ผู้ชายแหละผู้ชายเบิดกายน่ะสิบสี่ ยิงโซ
อันนั้นผู้ชายแปดยิงยิงสีละว่า
ยิงสิบโซเออชายสิบสอง
เรา เราขายเครื่องนี้ในตลาดอัศพรล่ะ เอาไม่บักหวานมีของปลา
บ่าวเตอมาว่านี่
บ่เตอมาบ่
กับไอ้
กับ
อย่างนะ
บ่เดช
เออบ่ได้
มานี่บ่
มานี่นะ
อ๋อ
มักโดนอย่างมือ
เพิ่นมาแต่เพิ่นมาแต่ทางไหนล่ะเพิ่นมา
มาทางพูดทางแกงเป๊
อยู่ไปแกงแป อ๋อผมบ่ ไปเมืองบุละ
จะมารอบนะจะเอาลงหรอบ่
ลงจะโดนแล้ว
บ่เห็น
ว่าจะมาติดตามให้เบิ่ง
เพจเพจเจ้านั่นนะ
คนล่าฝันชาแนล
เออคุณลากัน
กับเบิ่งได้ไหมเฮ้ย ว่าเท่านั้นว่าที่ข่อยมาจับกันห่มชายเจ้านะ ลงเบิดแล้วล่ะที่มาไทย
นี่มาซื้ออยู่พี่
อ้าวให้โชคให้มาแม่ค้าเอ้ย
ขอบใจเด้อ